หนุ่มไม่พอใจสธ.จังหวัดส่งจดหมายด่วนถึง2ครั้งให้อาที่เสียชีวิตไปฉีดวัคซีน ส่งมาถึง2ครั้งให้อาที่เขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยไปฉีดวัคซีน โควิด -19 มัจจุราชร้ายที่ฆ่าชีวิตคนที่คุณรักไปแล้วในหลายๆครอบครัวนะคะซึ่งการสูญเสียในครั้งนี้เป็นความสูญเสียที่เรียกได้ว่าเจ็บปวดที่สุดเพราะบรรดาผู้ที่เสียชีวิตจากโรคโควิดนั้นเนี่ยไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้เห็นหน้าครอบครัวเพื่ออำลาเป็นครั้งสุดท้ายนะคะจนผู้เสียชีวิตต้องจากโลกนี้ไปอย่างโดดเดี่ยวดังนั้นความรู้สึกของครอบครัวที่ได้สูญเสียคนที่รักด้วยโรคดังกล่าวเนี่ยมักจะทำใจไม่ได้ไวนักค่ะคือก็ต้องเห็นใจเขาด้วยนะคะเพราะว่าความรวดเร็วแล้วก็ร้ายกาจของโควิดเนี่ยที่แม้ว่าวัคซีนจะมาบริการให้ประชาชนได้ฉีดก็ตามแต่ด้วยความที่วัคซีนเนี่ยขาดแคลนแล้วก็ไม่ทั่วถึงจึงทำให้หลายๆคนต้องเผชิญกับความสูญเสีย แต่ในครอบครัวนี้ต้องเจอกับความเจ็บปวดอย่างซ้ำซ้อนซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะเนื่องจากญาติคนหนึ่งในครอบครัวโดนโควิด -19 ฆ่าชีวิตไปแต่หลังจากนั้นไม่นาน ทางสาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่เนี่ยกลับส่งเอกสารที่ด่วนที่สุดมายังครอบครัวเพื่อให้ญาติของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วไปรับการฉีดวัคซีน คือบางทีอาจจะมุกไม่แน่ใจนะคะว่าสาธารณสุขเนี่ยเขาจะรู้หรือไม่รู้หรือเปล่าว่าคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยคือคนที่เรียกให้ไปฉีดวัคซีนเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วโดยที่ผู้ใช้ Facebook ณัฐพงษ์โฮนะคะได้มีการโพสต์ภาพเอกสารด่วนที่ได้จากสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีว่าให้คุณอาของเขาไปฉีดวัคซีนเป็นการด่วนซึ่งตอนที่สาธารณสุขส่งมานั้นเนี่ยคุณอาของเขาได้เสียชีวิตไปแล้วประมาณเดือนกว่าๆแล้วล่ะค่ะ แต่ทางสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีเนี่ยก็ยังส่งจดหมายด่วนให้คุณอาไปฉีดวัคซีนอยู่ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นฉบับที่2แล้วค่ะคุณผู้ชมผู้ใช้ Facebook คนดังกล่าวระบุอีกด้วยค่ะว่าตอนนี้สภาวะครอบครัวของเขาคืออาอีกคนที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยเป็นพี่น้องกับผู้เสียชีวิตเรียกได้ว่านอนไม่หลับบางวันก็ซึมเศร้าไปจนถึงขั้นร้องไห้คือมันสูญเสียมันเสียใจนะคะอีกทั้งยังพูดถึงอาที่เสียชีวิตไปแบบวันเว้นวันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเดือนกว่าๆเนี่ยเขาต้องพยายามปรับสภาพความสมดุลทางอารมณ์แล้วก็จิตใจของทุกคนในบ้าน ช่วงเวลานี้เราพยายามฟื้นฟูและปรับตัวเพื่อมองไปข้างหน้าและพยายามหาหนทางดำรงชีวิตเพื่อความอยู่รอดในยุคสภาวะประชาชนต้องพึ่งพาตัวเอง แต่แล้วเราก็มาเจอกับการบริหารจัดการที่ฉุดรั้งความรู้สึกทางจิตใจของเราและรวมไปถึงคนในครอบครัวจากภาครัฐ เราขอย้ำนะครับนี่ไม่ใช่เป็นการสะเพร่าหรือเป็นเรื่องล้อเล่นกับการที่คุณประกาศว่าจะทำการบูรณาการในระบบราชการ 4.0 ให้มีคุณภาพตามหลักธรรมาภิบาลเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน อย่างไรก็ตามค่ะผู้ใช้ Facebook คนดังกล่าวเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความระบุทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะคะว่า ขอเรียนไปถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในระบบงานนี้ได้ตรวจสอบบัญชีรายชื่อให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำงานในรูปแบบนี้อีกท้ายสุดนี้ ได้แต่หวังว่าจดหมายนี้จะเป็นฉบับสุดท้ายที่เราได้เจอ เรียกได้ว่าคนที่สูญเสียเนี่ยก็ช้ำพอแล้วนะคะยิ่งทำแบบนี้ก็ยิ่งเหมือนว่าเป็นการตอกย้ำเขานะคะคุณผู้ชมยังไงซะหน่วยงานเนี่ยก็ควรที่จะปรับปรุงเพื่อไม่ให้เกิดการตอกย้ำรายอื่นๆต่อไปอีกนั่นเองค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม